ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย รสชาติอร่อย หอมหวานเหนียวนุ่ม มีคุณค่าทางอาหาร ได้รับเครื่องหมายอย.ประกันคุณภาพ เฉาก๊วยชะกับราว มีวางจำหน่ายทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่ คุณเสริมบุญสุวรรณโรจน์ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับสาม หมู่หก บ้านบ่อสามแสนตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัด ระวัง
ไปเบิ้งยูทูบนะคะ
คนสวยเดินตลาดนัดค่ะ คนสวย <laughs> คนสวยเดิน
ไปพูดแม่ ไปพูดเดี๋ยวเอาของแจกแม่โชว์ยูพูดนะคะ มีมีเต้นโชว์แล้วก็มี
อยู่ใส่ค่ะอยู่ใส่
เนี่ยค่ะ
อ๋อ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปค่ะ ยายหนูเห็นคนสวยไหม
กับข้าวไหมจ๊ะกับข้าวไหมจ๊ะ
น้ำคนน้ำคนสวยไปบ้างคะนะ
ไก่พะโล้สามสิบค่ะลาบปลาสิบบาทจ้า
ไม่เกี่ยวข้าวหลามมาวางไว้ให้
เห็น ว่าสองคนน่ะอยู่ใสขอบคุณนะคะ ข้าวหลามยายมน
ยายมนแยกข้าวหลาม
ยายมนแยกข้าวหลามค่ะ
ไม่ใช่ข้าวหลามยาย
จ้าสามสิบค่ะยำแสนอร่อย สามสิบเลยค่ะ หกสิบบาทจ้า ไปแล้วยัง สามสิบครับผม
อร่อยอร่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ
กับข้าวไหมคะ
ข้าวแกงด้านนี้มีทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ มาเชิญเชิญค่ะ
ไข่พะโล้สามสิบค่ะ
รับประกันความอร่อย
ไปเลยแกบ้านไปน้ำขอ
ว่าอยู่
ไป
ครับ
ไม่ไปมาขายของเลย ยี่สิบค่ะ
รับประกันความอร่อยนะคะที่นี่
อร่อยแซ่บทุกถุงค่ะ ขอบคุณค่ะ รับทั้งถุงไหมคะ แซ่บจ้า
เดี๋ยวจะตามคนสวยไป
จ้า ไปใส่ละคนสวย
คุณน่ะบอกว่าทางโน้น
ขายรถเนี่ย
ขายรถ
เอาตรงนี้ก่อน เอาขายรถอยู่ตรงไหน อ๋อก็น่าล่ะเพิ่นบอกให้ไปหันล่ะ
กับข้าวไหมจ๊ะกับข้าวไหมจ๊ะ
เออคนน้อยคุณนายสวัสดีครับโอ้ยมาทาย
สวัสดี
เก่งมากเลย
เจ๊มนรับอะไรคะ
เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวไปถ่าย
เอาสักกระสอบไหมคะ
เดี๋ยวไปถ่ายคนสวยก่อนเดี๋ยวกลับมา
ไปกินนั่นแหละ
เมื่อกี้ฉันทายเราแล้วสามเพลงรวด เราร้องให้สามเพลงรวด ตลาดนัดบ้านเพชรนะคะ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ จะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะ ตลาดนัด นี่มีหมอลำมีนักร้องเปิดหมวกด้วยนะคะ
แบ่งหาซิปหรือใส่แบ่งหาซิปแบบนั้น
ยัง
ต้มยำข่าไก่จ้า
ตามสบายเลยเด้อ ตามสบายเลย
ฟังคนเหงา ฟังทางใด ใจคิดถึง ลมได้นอ ส่งเสียงซอ มา